ครับก็กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับมื้อนี้มาพบกับผมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับหนุ่มอีสานนะครับกับช่องอีสานมวลซืนพากินพาเที่ยวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ พามาขายฟางกันก้อนนะครับ นี่นะครับ ท่านใดนะครับมีวัวมีควายนะครับสนใจฟางอัดก้อนนะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ นะครับเบื้องด้วยตาเปล่าเลยนะครับขนาดฟางของผมนะครับยาวบ่ยาวนะครับใหญ่บ่ใหญ่นะครับเบื้องเอานะครับ ก้อนพอดีนะครับความยาวความใหญ่นะครับ พอดีพอดีนะครับโอ้ยหนักแท้หนักครับบ่ได้สั่งเบื้องนะครับ นี่นะครับ เบื้องเอานะครับ ท่านไหนสนใจฟางอัดก้อนนะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับมีให้ตลอดปีนะครับ มีให้ทั้งปีนะครับมีบริการส่งจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือจะเอารถมามาใส่เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมีคนงานขึ้นให้นะครับ ราคาคุยกันนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ ตรงนี้นะครับ นะครับก้อนใหญ่ก้อนยาวนะครับ ใหญ่และยาวนะครับ เบื้องด้วยตาเปล่านะครับผมที่ตั้งความยาวไว้อยู่ประมาณ หนึ่งเมตรห้าเซนนะครับถึงหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับผมสิผมสิบ่เอายาวเกินนี้นะครับเพราะอย่างมันวะ ผมจะบ่ตั้งฮอดเมตรยี่สิบนะครับ พอเวลาคนมันยกนะครับ มันมักโค้งหรือมันงู นะครับมันก้อนบ่ตรง นะครับเวลาเขามายก นะครับผมก็เลยอัดเอาแค่ร้อยห้าเซนถึงร้อยสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้บ่เอานะครับ นี่ครับยาวเกินนะครับตัวนี้นะครับรวมเลยนะครับ นี่คือยาวเกินนะครับความยาวมันเกินนะครับ เนี่ยนะครับฟางไม่ไม่หนาๆนะครับงานน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นฟางหน้าดำเขาเลือกคัดเกรดฟางอัดก้อนนะครับ เอาแต่สวยๆไว้อัดให้ลูกค้านะครับมันมีลูกค้าประจำนะครับ เขาสิอัดให้ลูกค้าประจำเขาอยู่ทุกปีนะครับ นี่นะครับ แต่เลือกเอาแต่ฟางขาวๆสวยๆนะครับ ฟางนาปีนะครับฟางปีนี้นะครับปีหกสี่นะครับ อัดทุกปีนะครับท่านใดสนใจสอบถามกันกันเข้ามาได้นะครับ หรือนะครับ จะเอาไปใส่ต้นไม้ต้นไหลนะครับมีบริการส่งให้นะครับ คุยกันได้นะครับส่งไก่ส่งไก่นะครับคิดตามระยะทางนะครับ คิดตามระยะทางในการส่งนะครับ เนี่ยนะครับผมบริไทยนะครับ อ่าตอนอัดให้เบิ้งนะครับ เพราะอย่างมันว่าครับถึงอัดถึงถึงถ่ายนะครับ เป็นคนขับเองนะครับ ขายสดๆนะครับ บริพันธ์ พ่อค้าคนกลางเลยนะครับ อัดเองขายเอง นะครับ บางครั้งก็ส่งเองพร้อมนะครับ บางครั้งก็ส่งเองนะครับ แต่ก็จ้างลูกน้องน้ำเครื่องนะครับ ไปส่งนะครับ นะครับ หรือจะเอารถมาใส่อยู่โรงฟางเขาก็มีนะครับ เก็บไว้ หลายพันก้อนนะครับ เก็บไว้ปีละหลายพันหนึ่งพันหลายหลายพันก้อนอยู่นะครับ สนใจก็สอบถามกันก็มาได้นะครับ เนี่ยนะครับ อัดสดๆนะครับ ฟางสวยๆนะครับ ฟางหน้าดำนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็พี่น้องท่านไหนถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องของผมนะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะสร้างกำลังใจผมสร้างคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับมื้อนี้มาขายเฟืองอัดก้อนนะครับ นะครับอัดแล้วเขาก็กองให้พร้อมนะครับกองนับนะครับ ถ้าหาคนถามว่าเป็นยังคือว่าใส่ตัวติ๊กนะครับ บางครั้งตัวติ๊กมันผมกะ มันบ่แน่นอนนะครับ ตัวติ๊กบางครั้งบางครั้งก้อนแตกมันก็นับนะครับ ผมก็เลยเอาแบบแบบนี้เลยครับเลี้ยงเป็นกล่องเลยนะครับ เลี้ยงเป็นกล่องนับเลยนะครับ แล้วก็มันสะดวกต่อการขนพร้อมนะครับ ถึงใจเจ้าของน้าเพิ่นน้ำนะครับ นี่นะครับทีมงานของผมนะครับ กาฬสินธุ์ฟางซิ่งนะครับ นี่นะครับ เบิ่งเอานะครับฟางของนะครับ ขาวๆเลยนะครับ เนี่ยครับ สนใจติดต่อเขาได้มาได้ทุกปีนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ สนใจ นะครับ อยากได้เป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะครับ เอาสดๆให้เลยนะครับ อยากได้เป็นพันก้อนหมื่นก้อนเรามีให้บริการนะครับ เนี่ยครับนี่เบิ้งเบิ้งฟางเลยนะครับ เบิ้งสดๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ขาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ